สวัสดีครับ วันนี้จะมาขออธิบาย เรื่องการสมัครเรียนในกลุ่มลับนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะอ่านแล้วยิ่งอ่านยิ่งงงอะไรทำนองนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอพูดเป็นคลิปเสียงก็แล้วกัน ไม่พูดยาวมากแล้วครับ สักสี่ชั่วโมงก็พอแล้วล่ะ อันดับแรก เราจะเรียนเราต้องมีหลักสูตรก่อน คือหลักสูตรเนี้ยมันเป็นการใช้จากประสบการณ์จริงของผมเอง จากที่ผมลองผิดลองถูกมา ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะครับ เยอะมาก คือ กว่าเราจะจดจำขึ้นมาได้เนี่ย เหมือนช่างที่เขาทำมานานทุกคนเขาก็จะจำได้ เพราะว่าการได้ลองทำ การได้ลองผิดลองถูกมา แต่การสอนของผมเนี่ยอาจจะต่างจากเขา คือล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะ เพราะผมคงไม่สอนแบบเขาอะ มันรู้สึกว่าในความรู้สึกผมนะ ต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัว เหมือนกับว่าผมยกตัวอย่าง ผม ผมเป็นคนชอบเครื่องหนัง แล้วก็คือชอบศิลปะ แล้วก็ชอบ ไอที พวกคอมพิวเตอร์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบ คือการถ่ายภาพ ผมขอยกตัวอย่างอย่างนี้เลยนะครับ คือจากประสบการณ์ตรงเลย คือผมเนี่ยชอบการถ่ายภาพมาก แล้วผมก็หวังว่าวันหนึ่งมีตังค์แล้วก็เก็บเงินซื้อได้ใช่ไหมฮะ สักครั้งหนึ่งกล้องตัว ดี เอส แอล อาร์ ตัวใหญ่ๆอะไรพวกนี้ฮะ ผมก็รวบรวมตังค์ได้ แล้วผมก็ไปซื้อสมัยนั้น สี่ห้าศูนย์ ดี นี่ ก็รู้สึกจะเทพแล้วล่ะครับ ก็ยอมกินมาม่าไปหลายเดือนนะครับ ก็ซื้อไป พอซื้อไปเสร็จ ผมก็ไปถ่าย เอ๊ะ ทำไมถ่ายยังไงก็ไม่สวย การวัดแสง การตั้งค่ารูรับแสง การต่างๆ เราก็ไปหาอ่านตามเว็บไซต์ ก็ซื้อหนังสือมาอ่านเหมือนกันนะฮะ แต่ยังไงก็ไม่สวย จนกระทั่งเราเริ่มไม่เข้าใจว่า การที่เราจะทำอะไรในสิ่งที่เราชอบนั้นน่ะให้ได้ดีเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามีอุปกรณ์ดีแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะทำได้เลย ต่อให้อุปกรณ์ดีแต่เราไม่มีความรู้เราก็ไม่สามารถที่จะงัดประสิทธิภาพของมันออกมาได้ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็ล้มเหลวครับก็ขายกล้องทิ้งไป เพราะว่า เราต้องไม่เราคือผมเนี่ยกลับมานั่งทำความเข้าใจว่า ทำไมเขาถึงมีวิชาให้เราเรียนไงฮะเพราะถ้าเราไม่ได้เรียนแสงเงาเราไม่ได้เรียนเรื่องสี เรื่องของการถ่ายภาพเลยมาเนี่ย ต่อให้กล้องเทพแค่ไหน มันก็เหมือนกล้องมือถือเราดีๆเพราะมันอยู่ในมือเราก็เป็นมือถือแหละครับ แต่ถ้าเรามีความรู้เรื่องแสงเงาอ่ะ ต่อให้กล้องมือถือก็ถ่ายมาได้สวย ฉันใดฉันนั้นเหมือนกันครับการทำเครื่องหนังเหมือนกันเลย เพราะว่า ถ้าเรา มีเครื่องมือที่ดี แต่เรากลับไม่รู้เบื้องต้นของมันเลยไม่รู้ว่าชิ้นไหนเรียกอะไรทำอย่างไร คือทำกระเป๋าไม่สวยเราทำไม่เป็นแต่เรามีเครื่องมือเทพมากที่บ้านเราแบบครบ มันก็ทำให้เราใช้งานของมันไม่เต็มประสิทธิภาพอยู่ดี เหมือนกันครับ ผมจึงอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ย มาลอง อ่า คิดดูว่า คือมันเป็นหลักของเหตุผลเลยนะฮะผมขออธิบายแบบว่า เหมือนกับว่าเราอะจู่ๆเรา มาเรียนกระเป๋าทุกคน มือใหม่เลย เหมือนผมตอนที่ทำผมก็มือใหม่อย่างนี้แหละ คือไม่รู้เลยเห็นแล้วมันตื่นเต้นมากอยากทำแต่ว่า จู่ๆแบบอ่ะเขาเราเรากระโดดไปเรียนแพทเทิร์นเลย เพราะความใจร้อน เราอยากทำกระเป๋าเป็นอ่ะทุกคนอยากทำกระเป๋าเป็นอยู่แล้วครับแต่ว่าพอเราไปถึงเออพอเราทำเสร็จ อาจจะมีการอ่า เขาก็มีคนช่วยอยู่แล้วครับบอกเราทำอาจารย์ที่สอนก็ทำบอกเราอย่างงู้นอย่างนี้ ถามว่าเราทำออกมาเป็นใบได้ไหม สบายครับวันนั้นเราทำเสร็จเป็นใบแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเกิดความภูมิใจ แล้วเราก็ บอกตัวเองแล้วว่าเราทำกระเป๋าไปแล้ว ผมก็เป็นครับผมก็ไปเรียนมาแบบนั้นเหมือนกัน เสร็จปั๊บเนี่ย พอ เราจะทำใบที่สอง มันไม่เหมือนใบแรกแล้วครับเพราะว่าเราต้องการทำแบบใหม่เนี่ย เราก็ต้อง เรากลับไปไม่ได้แล้วครับเพราะเราจบมาแล้ว แล้วเราทำไงครับ สมัยผมอ่ะไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยฮะยังไม่โอ้โหถ้าใครมีอินเทอร์เน็ตนี่แบบต้ององค์กรนะครับองค์บริษัทใหญ่ๆละ มันก็ต้องไปหาหนังสือหนังสือไม่มีจบเลยครับยิ่งไม่มีใหญ่ ผมก็ต้องไป ถาม เขาก็ไม่อยากบอก พวกช่างต่างๆที่เขา ก็พยายามไปตีสนิทเขาใช่ไหมเลี้ยงเหล้าเลี้ยงทุกอย่าง เขาก็บอกเราไม่หมดหรอกฮะ แค่เป็นแนวทางเป็นไกด์ คราวนี้ มันก็เลยมีปัญหาว่าไอ้เราจะทำใบที่สองยังไง ผมอยากทำ เป็นเป้ละตอนนี้ผมคือวัยรุ่นก็ต้องชอบเป้ตอนสมัยนั้นนะ ผมชอบเป้ผมอยากทำเป้แต่ผมที่ไปเรียนมาเนี่ยมันเป็นทรงผู้ทรงแบบผู้ชายอ่ะคือผู้ชาย พวกคล้ายๆกระเป๋าเจมส์บอนด์นะครับกระเป๋าแบบเอกสารแต่ว่ามันเป็นเจมส์บอนด์หรูๆอ่ะ เรารู้ว่าทำยังไงใบนั้นนะฮะแต่ไม่รู้หรอกครับเพราะว่าวันนั้นเพราะตอนเราเรียนเนี่ย คือมันต้องการเรียนแค่ ให้มัน คือเป็นใบได้อะทำเป็นใบได้แค่นั้นเองถามว่ามันจะอยู่ในความทรงจำเราไหม ไม่มีทางเลยครับ มันก็เลยทำให้เราทำใบที่สองไม่ได้ พอทำใบที่สองไม่ได้เนี่ย ก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเรียนมามันสูญเปล่าเลยอะ แล้วเราจะทำยังไง คือนี่จากประสบการณ์ตรงของผมเลย เพราะว่ามันไม่มีทางที่จะอยู่ในความทรงจำเราได้ เราแค่ทำออกมาเป็นใบได้ณเวลาที่เราไปเรียนแค่นั้นเอง กลับมาบ้านจบข่าวครับ ทำไม่ได้ละ สมัยนั้นผมเลยจำเป็นต้องไปหาสมัครงานตามโรงงานแล้วก็ให้เงินเดือนเท่าไหร่ก็ต้องทำมาเพราะว่าอยากทำกระเป๋าเป็น เรื่องของเรื่องอยู่แค่ตรงนั้นเอง ไม่งั้นกลับบ้านแม่ด่าตายเลยเอาเงินเข้าไปเรียนมา ประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยผมถึงอยากจะมาสอน เพื่อนๆ ให้เราอะเป็นก่อน ไม่อยากไปให้คือจริงๆผมสอนแบบนั้นก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันรู้สึกไม่ดีอะครับเพราะว่าทุกคน เรียนเสร็จแล้ว แล้วมันมันก็เหมือนตัวเองขึ้นมาทันทีว่าณเวลานั้นเราเคยเป็นแบบเขาแบบเพื่อนทุกคนที่มาเรียนกับผมณเวลานี้เช่นเดียวกัน <coughs> เหมือนกับพอเขา พ้นจากเราไปแล้วหมดภาระแล้วเขาก็จะไปทำยังไงต่อล่ะครับ ยกเว้นเพื่อนบอกว่าไม่เป็นไรฉันก็ไปจ้างช่างทำให้จบ นั่นก็อีกประเด็นหนึ่งนะฮะ แต่ผมว่าน้อยอ่ะ คนเราก็อยากทำเป็นใช่ไหมครับเพราะมาเรียนบางคนบางบางคนชอบเหมือนกับผมนี่แหละส่วนใหญ่เพื่อนที่เรียนเนี่ยชอบแน่นอน ไม่งั้นคงไม่อยากเรียนแน่นอนครับ ชอบแน่นอน ผมก็เลยอยากจะให้ ความรู้สึกนั้นน่ะมันมัน ให้เพื่อนไปไม่เหมือนผมอ่ะคือไม่ไม่ไม่ให้ความรู้สึกแบบที่ผมเคยเจอมา ไม่ให้เป็นแบบนั้น คืออยากจะให้แบบเราเป็นจริงๆแบบ ผมก็เลย มานั่งคิด ประมวลจากประสบการณ์ที่ทำมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ว่าเราจะสอนยังไงให้ทุกคนที่มือใหม่แล้ว เป็นเร็ว ไม่ต้องไปเสียเวลาเยอะเราก็ต้องผมก็เลยจำเป็นต้องคัดประสบการณ์เป็นเป็นหลักสูตรออกมา ที่ไม่มีใครเหมือนแน่นอนครับ ไม่มีแน่นอนอ่ะผมรับประกันเลย ผมจึง เปิดรับเพื่อนที่สนใจเนี่ย เพราะว่าอยากจะให้เป็นแล้ว เราเรียนต่อ คือการเรียนรู้มันไม่มีทางบอกว่าจบครับ เพราะว่าถ้าเราบอกว่าเราจบเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องไปหาประสบการณ์เองอยู่ดีคือก็ไม่ต้องไปเรียนต่ออยู่ดี เพราะว่าเพื่อนทำงานแล้วไปเจอ แบบใหม่ๆคือโลกมันเปลี่ยนทุกวันงานแฟชั่นไม่ว่างานจะแฟชั่นงานคลาสสิก เราจะทำซ้ำๆมันก็มีวัตถุดิบที่เปลี่ยนแปลงหนังมันยังเปลี่ยนไปเยอะฮะการลงสีการฟอกสี ต่างๆอ่ะมันเป็นการเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คราวนี้ถ้าเราบอกว่าเรียนแล้ว เอาหมดภาระจากผมแล้วสมมติ มันก็เหมือน ความรู้สึกเดิมกลับมาว่า ก็คนที่เขาตั้งใจมาเรียนเขาชอบอ่ะเหมือนเราชอบไงครับ ทุกคนรักเครื่องหนังอยากทำอ่ะ แล้วทำไมต้องมีการเรียนแล้วต้องเรียนแล้วต้องจบด้วย ขนาดตัวผมเองเนี่ยยังไม่คิดว่าตัวเองเรียนเรียนจบเลยฮะคือตัวเองยังคิดว่าตัวเองยังทำไม่เก่งเลยทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ก็เลยต้องเป็นต้องหาความรู้ตลอดเวลาเพราะว่าคิดว่าตัวเองไอ้ไม่เก่งสักที นี่คือการเรียนรู้ ผมเลยอาจจะอยากจะขออธิบายแบบ ตามจากใจเลยนะครับจากใจของผมเองว่าที่ทำไมผมถึงต้องทำแบบนี้ขึ้นมา เพราะมันเป็นประสบการณ์ตรงที่ผมอะ เจอมาก่อนหมดแล้วอะครับผมผมค่อนข้างที่จะลุยหมดแล้วอะ จะว่าบ้าก็ ก็ก็ได้ครับเพราะว่า ถลุงเงินแม่ไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าบังเอิญผมนี่เป็นคนชอบแล้วผมก็จะ เขาเรียกว่าดันทุลังจนจนได้อะไรทำนองนี้แต่ว่าผมไม่อยากให้เพื่อนไปไปไปดันทุลังเสียเวลาขนาดนั้นไงฮะถึงถึงคิดหลักสูตรนี้ขึ้นมา ถ้าเรารู้จักพื้นฐาน เรารู้จักว่ากระเป๋าเนี่ยคืออะไร แล้วเราเนี่ยค่อยๆทำมันไป เรียนรู้มันจะค่อยซึมเข้าไปในความรู้สึกเรา เริ่มจำได้อ๋อนี่เรียกก้นนะชิ้นก้นนี่นะชิ้นก้นต้องเสริมอย่างนี้นะชิ้นก้นทำอย่างอื่นยากนะต้องเสริมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ทำไมต้องเสริม เราจะเริ่มเข้าใจแล้วทำไมต้องเสริมอ่ะ ทำไมชิ้นข้างมันต้องเรียกพนังข้าง เรียกข้างเรียกอะไรก็แล้วแต่เหอะแต่ว่าทำไมชิ้นข้างเนี้ยเสริมไม่เหมือนก้นนะ นะฮะมันจะมีข้อแตกต่างตลอดเวลาเวลาเราทำงานพวก คลาส ไอ้พวกแฟชั่น พวกงานพวกนี้มันคือมันหนีเราตลอดเวลา เราก็ต้องตามมันตลอดเวลา เหมือนผมไปดูของ ไอ้ผมเนี่ยโชคดีอย่าง ผมทำงานพวกฝรั่งมาค่อนข้างเยอะ แล้วตัวอย่างแต่ละใบของเขาเนี่ย ผมเลาะดูหมด สมัยอยากเรียนรู้เนี่ยผมเลาะหมดฮะ แล้วก็เย็บกลับคืนให้เขาได้ แต่ว่าพอเปิดดูข้างในอึ้งฮะ อึ้งเลย เพราะว่าวัตถุดิบที่เขาเสริมมาเนี่ย เฮ้ย ทำไมเสริมเยอะแยะขนาดนี้ กระเป๋าใบเดียว ทำไมต้อง โอ้โห พิถีพิถันในการทำขนาดนี้ ทั้งๆที่หนังมันมีคุณค่าของมันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตัวหนังเองเนี่ยมันมีคุณค่าของมันอยู่แล้ว คือเขาน่าจะทำเป็นใบแล้วก็ก็จบแล้วเนี่ย ไม่ต้องต้องมาเสริมนู่นนี่นั่นให้มันเสียเวลาทำไม ให้มันเปลืองเงินไปต้นทุนทำไมอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นเราไม่เข้าใจ เหมือนเพื่อนตอนนี้อาจจะไม่เข้าใจ ทำไมต้องไปทำขนาดนั้น แต่พอเราทำแบรนด์นอกไปเรื่อยๆแล้ว อ๋อ เราเข้าใจ เขาพิถีพิถันจริง เขาสร้างแบรนด์เนี่ย เขาเขาพิถีพิถันมาก แข็งแรง ความทนทาน การมี feeling จับ ถ้าเราตั้งดู วางดูอยู่ใน shelf อยู่ในชั้น อยู่ใน shop เนี่ย เราอาจจะดูว่า เออ โอเค กระเป๋าสวย แต่ถ้าได้ไปจับนะครับ โอ้โห ต่างกันมากเลย ฟ้ากับเหวเลย มันนิ่ม มันบุข้างในอ่ะ มันเสริมทุกหลายอย่างมาก มันเขาคิดเผื่อให้เราขนาดว่าต้องเวลาผู้หญิงสะพาย เวลาเราสะพายเนี่ย โดนแขนโดนอะไร เราล้วงเข้าไปในนุ่ม นุ่มมือมาก ทั้งทั้งที่หนังมันดีอยู่แล้ว เห็นไหมฮะ มันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นนะ สมัยก่อนนะงานหนังเนี่ยเนียบมาก ที่ผมทำเนี่ย โอ้โห เสริมเยอะมาก ทุกวันนี้แทบจะถ้าเป็นงานแบรนด์ไม่ได้แพงมากนะฮะ คือใบยังไม่ถึงหมื่นเนี่ย แทบจะผมว่าช่างใหม่ๆเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้หรือว่าช่างใหม่ๆขี้เกียจเสริมไม่รู้นะ แต่ผมว่าในความรู้สึกผมว่าเขาไม่รู้มากกว่า แต่ถ้าช่างสมัยเก่าเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างที่จะพิถีพิถันเรื่องนี้มาก หรืออาจจะเป็นลดต้นทุนไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเรามองในทางกลับกัน ถ้าเราบอกว่างานหนังเราเนี่ย สมมติเราต้องการทำหนังออกมาขายเลย สมมติขาย เราก็ต้องการที่จะทำให้มันเนี่ย ดี ถ้าเราคิดว่างานที่เราจะขายให้คนอื่นเขา เหมือนเรางานเราต้องการใช้เองเนี่ย เราทำให้ดีเหมือนเราใช้เองเนี่ย ผมว่ายังไงก็กินขาด ในความรู้สึกผมนะ ถ้าเป็นเราซื้อของอะ เอาไปว่าเพื่อนทำงานก็เอา เอาว่าเราทำกระเป๋าเป็นแล้วกัน หนึ่งใบ เราไปซื้อหนังมาเลย ผมถามว่าเพื่อนทุกคนจะไปซื้อหนังที่มีแผลไหม คือเราจะทำใช้เองแล้วนะ เราต้องการหนังเกรดดี โอเคอาจจะต้องการราคาไม่แพงมากแต่ว่ายังไงเราก็ต้องการดี ยิ่งเราบอกว่าเอ้ยกระเป๋ามันมีตัวเสริมเรารู้แล้วว่ามีตัวเสริมเราก็ต้องรีบหาไงเพราะเราต้องการใช้ของเราให้มันดีและทนและสวย ถ้าเราเอาแนวความคิดตรงนี้ไปทำงานกระเป๋าเราแล้วขายให้คนอื่นไปเนี่ย เขาคงชอบแบบเราชอบครับ เพราะเขาคงเขาก็ต้องชอบแบบนี้แต่เราบอกว่า ทำเราขายแพง ขึ้นมากว่าคนอื่นหน่อยนะ เพราะว่างานเรามันเป็นแบบเนี้ย แบบนี้แบบนี้พิถีพิถันแบบเนี้ย ถ้าเขารู้ เขาผมว่าเขารับได้ แล้วเราก็จะขายให้เขาแล้วเขาก็จะ ไป จับของคนอื่นเนี่ยเป็นแบบเดียวกันเนี่ย ฟีลลิ่งเขาจะรู้จักละ เหมือนกับเราให้ความรู้เขาไปด้วยเวลาเขาขายของอะ เหมือนเหมือนอ่า ลูกค้าเข้ามาเสนองาน ที่เขาไปจ้างคนอื่นทำที่ผมถ่ายรูปให้ดูนะครับเหมือนกัน ไม่ต้องลูกค้านั่นก็ได้เอาเป็นว่าผมทำให้แบรนด์อยู่แบรนด์หนึ่งแล้วกัน แต่ไม่อยากเอ่ยมากนะฮะเดี๋ยวจะ ไปพาดพิงแต่ว่าเขาอะ แบรนด์เขาทำมานานมากแล้ว ขายในช็อป แล้วปรากฏว่า เขาอะ ทำแล้วรู้สึกเขาเปลี่ยนคนบริหารมาตลอดเวลานะครับ เขาก็เลยมาเจอเรา ด้วยการปากต่อปากนี่แหละครับ จากทาง ผู้บริหารระดับสูงเขา ก็ติดต่อให้เราไปคุยงาน วันนั้นผมก็ได้ไปด้วย ผมเห็นงานเขาเนี่ยผมก็อึ้งตั้งแต่ต้นแล้วครับคือไม่ก็สมควรที่จะต้อง เปลี่ยนคนบริหารยังไงก็มีค่าเท่าเดิมแน่นอนเพราะว่างานเขาทำเน้นแค่อยู่สองสีดำกับน้ำตาล ผมถามว่าทำไมถึงทำแค่สองสีแล้วแบบนี้เชยมาก น่าจะแบบเกือบสิบกว่าปีที่แล้วอะไรทำนองนั้นนะครับ จะว่าคลาสสิกก็ไม่น่าจะใช่ แล้วทำงานหนังด้วยหนังแท้ เขาบอกว่าเขาต้องการเจาะกลุ่มแค่คนทำงานคือออฟฟิศ แล้วอธิบายในเชิง ประสบการณ์ที่เราทำพวกงานแฟชั่นอยู่ ผมก็บอกว่า คนออฟฟิศเขาก็ไม่ใช่คนแบบอายุสี่สิบกันทั้งนั้นไม่ใช่นะครับคนทำงานออฟฟิศนี่มีตั้งแต่เด็กยันอายุกลางๆทำไมเราไม่เจาะกลุ่มให้มันแบบโอเคคุณก็เปลี่ยนแนวหน่อยให้เขาแบบไม่ใช่ว่า จ๋าแฟชั่นจ๋าก็ได้ให้เขาไปสะพายไปทำงานได้แต่ว่าโอ้โหให้มัน ทันสมัยขึ้นมาหน่อย สีสันไม่ใช่โอ้โหดำน้ำตาลดำน้ำตาล เหมือนจะดำก็จะเป็นดำแล้วก็เรียบไม่มีอะไรไม่ใส่เลย ผมแปลกใจมากเขาไม่ใส่อะไรอะไรเนี่ยไม่ใส่เลยนะฮะ มันก็สมควรที่จะต่อให้คุณมีแบรนด์ขายในห้างในช็อปเยอะ ก็สมควรที่ต้องเจ๊งแน่นอน ปรากฏว่าเขาอะฟัง กลับกลายเขาฟังเราแต่เขาก็บอกว่ามันอยู่ที่ราคาต้นทุนที่เขาไม่สามารถที่จะปรับอะไรเปลี่ยนได้มาก เราเลยอธิบายว่าการทำต้นทุนเนี่ยทำไมคุณต้องทำหนังอยู่ ทั้งทั้งที่แบรนด์เนี่ยคุณของคุณเนี่ยเขารู้จักอยู่แล้ว ทำไมไม่เปลี่ยน พี ยู เพราะแบรนด์ต่างๆก็เปลี่ยนเป็น พี ยู หมดแล้ว ต้นทุนเป็น สามสิบสี่สิบเท่า ปรากฏ ผู้บริหารที่เป็นผู้จัดการเขาฟังเรา เขาเลยลองให้เราทำดู ปรากฏว่า เขาขายดีมาก แค่แบบที่เรามีอยู่ไปปรับเปลี่ยน ขายดีทุกวันนี้แบบผลิตกันไม่ทันเลยฮะแล้วทุกวันนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ออกแบบให้เราแล้วนะฮะ เขาบอกให้พวกเราจัดการมาเลย เอาที่คิดว่าฮิตที่สุด แฟชั่นแฟชั่นจ๋าสุด เขาเลยแบ่งกลุ่มปลีกย่อยมาอีกว่าอันนี้ออฟฟิศอันนี้วัยรุ่นสะพายอันนี้คนกลางคนนี้ก็เลยขายหลากหลายมากขึ้นปรากฏว่าแบรนด์ขายดีมาก เนี่ยผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างนี้ แค่ปรับเปลี่ยนแนวความคิด ก็สามารถที่จะทำ แบรนด์ออกมาได้ถ้าเราไปยึดแบบเดิมๆเหมือนเขา ทำแบบเก่าๆคิดว่าคนรุ่นนั้นสมัยนั้นอาจจะชอบกันใช่ไหมคนรุ่นเก่าอาจจะชอบ แต่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ พอเขาเข้าใจเขาก็เลยบูมขึ้นมา เขา happy กับเรา เนี่ยผมเลยยกตัวอย่างว่า เอ่อเวลาเราจะทำเร็วโอเคเพื่อนอาจจะไปดูใน YouTube มาก่อนไปดูเห็นเพราะว่ามันก็คงมีให้ดูแค่นั้นแหละครับส่วนใหญ่ เห็นฟอกฝาดงานฟอกฝาดงานนู่นนี่นั่นปกติทั่วไปแต่ว่า ถ้าเราเอามามองโลกปัจจุบันแล้วเรามาเรียนแฟชั่น ไม่บางคนอาจจะไม่ชอบแฟชั่นเหมือนผมไม่ได้ชอบแฟชั่นนะผมบอกไว้ก่อน ผมนี่ชอบงานแฮนด์เม